ลองดูคลิปนี้นะครับ และเพื่อนๆบอกแอดมาหน่อยสิว่าเพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าไอคนที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นบุคคลที่ทางตำรวจญี่ปุ่นนะครับเขาต้องการตัวมากที่สุด คือมีความต้องการขนาดว่าเขามีค่าตัวสูงไปถึง 8 ล้านเยนหรือว่า1,800,000 บาทไทยกันโดยประมาณเลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆถ้าหากมีเพื่อนๆคนไหนกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้แล้วเผลอไปเจอหน้าของไอ้หมอนี่เข้านะก็อย่าลืมแจ้งเบาะแสกับตำรวจญี่ปุ่นทราบด้วยนะครับ เพราะเรานะครับอาจจะเผลอรวยขึ้นมาไม่รู้ตัวก็ได้1,800,000 บาทไทยกันเลยทีเดียวนะครับผมว่าแต่ว่าแล้วชายคนนี้เป็นใครกันล่ะทำไมคนที่มีหน้าตาคล้ายๆกับพวกศิลปินเคป๊อปไอดอล TikTok อะไรแบบเนี้ยมันถึงเป็นที่ต้องการของตำรวจญี่ปุ่นเสียขนาดนั้นนะครับเราก็มาฟังเรื่องราวความแปลกของญี่ปุ่นกันในวันนี้เลยดีกว่าที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับจะเอามาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วครับผม โดยทั่วไปเมื่อเราพูดถึงบุคคลที่ทางตำรวจญี่ปุ่นหรือทางการญี่ปุ่นต้องการตัวมากที่สุดเนี่ยแอดก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะนึกถึงหน้าตาของพวกแก๊งยากุซ่าหรือว่าพวกญี่ปุ่นหน้าตาโรคจิตโรคจิตอะไรแบบไอ้สองภาพนี้ที่แอดเอามาโชว์ให้เพื่อนๆเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับคือแบบดูสิหน้าตานี่โง่เฮงร้ายกันมากเลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นจริงบางส่วนนะครับเพราะแบบอย่างไอ้คนแรกที่อยู่ภาพแรกเนี่ย เขาก็จะเป็นบุคคลที่มีชื่อว่าฮิโรชิโคกุเระนะครับผมซึ่งก็เป็นบุคคลที่แบบเคยไป ชาวบ้านถึงในเคหสถานของเจ้าบ้านนะแบบ3คนเรียงกันเลยนะครับที่คดีของเขาเนี่ยก็ได้ก่อมาแล้วตั้งแต่ในปี 1998นะคือประมาณเกือบ3ทศวรรษที่แล้วนะแต่ว่าตำรวจญี่ปุ่นนะครับก็ยังจับเขาไม่ได้เลยจนกระทั่งทำให้ค่าตัวของเขาเนี่ยมันมีมากถึง3ล้านเยนหรือว่าประมาณ 600,000 บาทไทยเลยนะหรือว่าชายคนที่2ที่แบบแค่แอดเห็นรูปภาพคนนี้นะแอดก็แบบขนลุกแล้วล่ะเขาจะมีชื่อว่าชินิจิมิทาเตะนะครับซึ่งชายคนนี้เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งยากูซ่าของจริงเลยแหละที่เขาก็เคยไปก่อคดีทั้งคุกคามแล้วก็ไปกดปุ่ม shutdown ของเจ้าของคลับแห่งหนึ่งในรปปงงิโตเกียวเมื่อกว่าทศวรรษที่แล้วนะครับแต่ก็ตำรวจเนี่ยยังจับตัวเขาไม่ได้เช่นเคยครับมันก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยได้มีค่าตัวให้ชายผู้นี้มากถึง6ล้านเยนญี่ปุ่นหรือว่าประมาณ1,300,000 บาทไทยนะครับตีเป็นตัวเลขกลมๆครับด้วยข้อหาที่เขาเนี่ยไปกดปุ่มชัตดาวน์ชาวบ้านอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าไอ้สองบุคคลนี้เนี่ยเขาก็ยังมีเงินรางวัลนำจับไม่เทียบเท่ากับไอ้หนุ่มประหลาดคนนี้ที่แอดจะได้เอาเรื่องมานำเสนอให้กับเพื่อนๆเลยนะครับผมซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็ได้โดนตำรวจตามล่าด้วยข้อหาชนแล้วขับครับซึ่งแบบเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมชนแล้วขับตำรวจถึงต้องตั้งค่าหัวให้มันได้มากกว่าไอ้สองคนนั้นที่เขาได้ไปกดปุ่มชาวบ้านด้วยล่ะใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะครับก็ต้องบอกอย่างเดียวว่า #JapanOnly ครับผมเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันได้เริ่มต้นมาอย่างนี้ครับก็คือย้อนกลับไปในช่วงสักประมาณหน้าร้อนของปี 2022 เนี่ยที่ตอนนั้นยังเบปปูหรือว่าเขตเมืองแห่งหนึ่งยังใกล้ๆขุนเขาของญี่ปุ่นนะครับมันก็ได้มีนักเรียนมหาลัย2คนน่ะที่ในข่าวนะครับเขาไม่ได้เปิดเผยชื่อว่าแบบเป็นชื่ออะไรนะแอดก็เลยจะขอแทนชื่อเขาว่าชินจังกับชิโร่แล้วกันอะที่คนหนึ่งก็อายุ19แล้วก็อีกคนหนึ่งก็อายุ20นะครับซึ่ง2คนนี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้ชีวิตในช่วงหยุดปิดเรียนของเขาเนี่ยแหละในการเดินกระนุ้งกระนิ้งไปตามเมืองตามภาษาของผู้เพื่อนเนี่ยแหละครับคือไปเที่ยวยังเมืองน้ำพุร้อนบ้างหรือว่ากลับมากินข้าวของบ้านเพื่อนซึ่งกันและกันก่อนที่จะจบวันลงด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับออกไปหาซื้อเสื้อผ้ามือสองกันนะครับผมซึ่งไอห้างมือสองของญี่ปุ่นเนี่ยแอดต้องขออธิบายหน้าตาร้านก่อนนะว่ามันจะไม่ใช่แบบเป็นร้านตึกแถวเลหลังอะไรเหมือนเมืองไทยนะแต่มันจะเป็นเหมือนกับ ตึกเดี่ยวๆที่ตั้งอยู่กลางลานจอดรถใหญ่ๆนะคือถ้าหากใครยังนึกภาพไม่ออกก็ลองนึกภาพแบบนี้ดูแล้วกันอะไอพวก 7-Eleven ที่มันไปตั้งสาขาใหญ่ๆแล้วมันเปิดมีที่จอดรถกว้างๆนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนั่นแหละครับไอสองหนุ่มนี้เนี่ยก็ได้ขับเอารถมอเตอร์ไซค์ของเขานะครับไปจอดยังลานจอดรถแห่งนั้นนี่แหละก่อนที่เมื่อช้อปปิ้งของอะไรเสร็จเนี่ยพวกเขานะครับก็จะลากมอเตอร์ไซค์จากลานจอดรถอ่ะให้เดินผ่านเข้าไปยังทางสวนที่มันมีคนเดินอยู่นะครับคือมันเหมือนก็จะเป็นทางลัดในการไปถนนอะไรที่มันใกล้กว่าประมาณนั้นแหละเขาก็เลยไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาเขาก็ใช้วิธีแบบลากผ่านสวนคนเดินไปนะครับแต่ถ้าว่าในระหว่างที่ชายซึ่งชื่อชินจังเนี่ยกำลังลากรถมอเตอร์ไซค์นำหน้าไปอยู่นั่นเองนะครับชินจังก็ดันไปเห็นกับสิ่งแปลกประหลาดอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเคมากเลยสำหรับชาวญี่ปุ่นนะครับก็คืออยู่ๆเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งนะครับได้เดินผ่านเข้ามาในสวนอันนั้นเวลาประมาณ1 ทุ่มนะแล้วก็แบบเปิดเพลงจากสมาร์ทโฟนเนี่ยดังอย่างสุดเสียงเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เองเนี่ยถ้าหากใครเคยไปอยู่ญี่ปุ่นมานะก็จะรู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่โน่โน่มากนะครับเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีคอนเซปต์ที่เรียกว่าเมวะคุครับหรือว่าการปฏิบัติตนให้เรียบร้อยแล้วก็พยายามไม่ไปรบกวนชาวบ้านชาวช่องนี่แหละยกตัวอย่างก็อย่างเช่นการไปเดินแซงคิวการแหกปากดังๆแบบเจ๊กหรือว่าการไปคุยโทรศัพท์มือถือบนรถไฟฟ้าเนี่ยชาวญี่ปุ่นนะครับเขาก็ยังถือว่าไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นการก่อความรำคาญให้กับพวกเขาเลยนะครับที่ทุกครั้งเวลามันเกิดเหตุอะไรแบบนี้เนี่ยพวกญี่ปุ่นเขาก็จะไม่ด่าว่านะครับแต่เขาจะใช้วิธีแบบมองแรงอ่ะ นั่นแหละครับเราก็เลยไม่ต้องคิดเลยนะว่าพออยู่ๆมันมีไอ้หนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้เดินมาในสวนสาธารณะแบบตอนกลางคืนแล้วก็แบบมาเปิดมือถือลำโพงเต็มสติงแบบเนี้ย นายชินจังที่เป็นคนญี่ปุ่นซึ่งกำลังลากมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยก็เลยได้มองแรงไปที่ไอ้หนุ่มถือลำโพงคนนั้นแบบอัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าว่าแทนที่ไอ้หนุ่มถือลำโพงคนนั้นเขาจะสำนึกผิดแล้วก็เบาเสียงลงนะเขากลับหันควับไปมองแรงที่ชินจังนะครับแล้วก็บอกว่านาเนมิเตรุโนโคโนยโรหรือแปลเป็นไทยประมาณว่าเฮ้ยเอ็งจะมองปลวกอะไรของเอ็งว่าไอ้กรวกซึ่ง ชินจังด้วยความที่แบบก็ไม่อยากจะไปมีเรื่องอะไรกับคนแบบนั้นหรอกนะครับเขาก็เลยแบบเปล่าเปล่าไม่ได้มองครับผมแล้วก็หันหน้าไปมองที่อื่นกันแต่ก็เหมือนกับว่าไอ้หนุ่มถือลำโพงนั้นนะครับเขาก็จะไม่ยอมไงก็คือจะเดินมาหาเรื่องกับชินจังอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ยังมาด่าชินจังเพิ่มเติมอีกว่าเนี่ยเอ็งเป็นใครวะเอ็งเป็นพลเมืองดีนักเหรอแล้วเนี่ยไอ้ที่เอ็งเข็นรถมอเตอร์ไซค์มาผ่านทางคนเดินเนี่ยเอ็งคิดว่ามันเหมาะสมแล้วหรือไงคือด้วยความที่ไอการเอามอเตอร์ไซค์มาขึ้นบนทางเท้าของญี่ปุ่นนะครับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องการเสียมารยาทของประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะตอนนั้นเองชินจังที่รู้สึกว่าตนเองก็ผิดเช่นกันนะครับก็เลยกลับกลายเป็นฝ่ายที่ต้องพูดขอโทษเป็นการใหญ่เลยหลังจากนั้นก็มีการโก้งโค้งหัวอะไรแบบที่คนญี่ปุ่นเขาชอบทำกันนะฮะคือผงกผงกผงกอะไรนั่นแหละก็โค้งไปแต่ถ้าว่าไอ้ชายคนนั้นนะครับมันเหมือนกับจะไม่หยุดฮะมันก็ยังกล่าวหาเรื่องชินจังอีกประมาณว่าเฮ้ยไอ้พ่อหนุ่มแล้วนี่เอ็งคิดว่าเอ็งเป็นคนดีมากหรือไงจะมาสั่งสอนข้าว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ดีงามเขาควรจะทำตัวยังไงไม่แปลกแยกเนี่ยแล้วไอ้ดึกดื่นป่านเนี่ยแกมาใส่แว่นดำโชว์เท่เนี่ยคิดว่ามันธรรมดาเลยยังไงขอโทษครับพี่ขอโทษครับผมทำผิดไปแล้วโอ้ไม่ต้องขอโทษละข้าขอถอนคำพูดดีกว่าเพราะข้าเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าไอ้แว่นตาที่เอ็งใส่เนี่ยมันเป็นแว่นดำแบบเดียวกับที่อันเนียในเรื่อง Spy Family เขาใส่กันเลยนี่ใช่ไหมโอ้ยใส่แล้วดูน่ารักขึ้นมากันเลยทีเดียวข้าน่ะไม่ว่าเอ็งแล้วแต่เอาอย่างนี้ข้าขอแว่นนี้เนี่ยมาให้ข้าใส่หน่อยเอ็งจะให้ข้าได้ไหมล่ะเฮ้ยพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผมอ๋อทำไมอย่างนั้นนะก็ผมเนี่ยกว่าจะสั่งซื้อแว่นนี้มาได้ผมต้องสะสมตังค์ตัวเองซื้อนะถ้าพี่อยากได้เนี่ยพี่ก็ไปซื้อมาเองจากลิงก์ข้างใต้คำบรรยายด้านล่างสิเนี่ยเขายังมีส่วนลด FNDiary ให้อยู่เลยหนำซ้ำตอนนี้นะ Ophtus เขาก็ยังมีโปรโมชั่นของอย่างอื่นอีกมากมายพี่อยากได้พี่ก็ลองไปดูเองสิครับผมเนี่ยต้องขอโทษพี่จริงๆนะหลังจากนั้นนะครับชินจังก็ได้ทำการผงกหัวให้หนักมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับเฮ้ย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเว้ยไอ้พวกคนสมัยนี้ชอบทำตัวงกจริงๆเลยข้าไม่ยุ่งกับเจ้าดีกว่าข้าไปละซึ่งหลังจากที่ไอ้หนุ่มคนนั้นได้เดินไปนะครับชิโร่ผู้เป็นเพื่อนของชินจังที่ได้เดินตามมาระยะไกลๆแล้วก็เห็นว่าแบบชินจังเนี่ยไปผงกหัวขอโทษอะไรกับชายคนนั้นอยู่นะครับชิโร่เนี่ยก็นึกว่าไอ้ชายคนนั้นเนี่ยมันเป็นอาจารย์หรือว่าเซนไปรุ่นพี่อะไรที่ชินจังได้รู้จักที่โรงเรียนหรือเปล่าพอเขาเจอกันก็เลยได้ผงกหัวคารวะกันอะไรไปแบบนั้นนะครับแต่ว่าพอชิโร่ได้เดินไปถึงตัวชินจังเนี่ยชินจังก็บอกว่าเปล่านะครับไอ้คนเมื่อกี้มันไม่ใช่รุ่นพี่ของเขาแต่ว่ามันเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้เสียมารยาทเปิดลำโพงเสียดังนอกจากนั้นก็ยังได้มาทำเรื่องราวหยาบคายอะไรกับเขาอีกดังที่แอดได้เล่าไปเมื่อกี้นี่แหละครับแต่ว่าชินจังก็บอกกับชิโร่นะครับว่าเรื่องมันผ่านๆไปแล้วก็ให้มันผ่านๆไปเถอะตอนนี้เนี่ยพวกเราขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันดีกว่าเพราะว่าตะวันมันเริ่มลับขอบฟ้าเทเลทับบี้เขาเริ่มบอกลากันแล้วพวกเขานะครับก็เลยได้ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับบึ้นไปจนกระทั่งถึงสี่แยกแห่งหนึ่งนะครับที่มันจะมีไฟแดงหยุดให้จอด แต่แล้วอยู่ๆนะครับมันก็ได้มีรถคันหนึ่งจากที่ไหนก็ไม่รู้นะวิ่งมาด้วยความเร็วกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันก็จะเป็น speed ที่แบบเร็วมากเกินกว่าที่เขามีการกำหนดให้ใช้ในเมืองญี่ปุ่นนะคือเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเวลาอยู่ในโซนเมืองเนี่ยเขาจะให้ขับรถได้แค่ไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ไอ้รถบ้าเนี่ยมันขับมากว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วมันก็มาเปรี้ยงเข้ากับรถจักรยาน2คันของทั้งชิโร่กับชินจังเลยทำเอาทั้งสองเนี่ยปลิวว่อนกันไปแล้วมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งสองขับนะครับก็แบบไถลกับพื้นยาวไปเป็นเมตรๆเลยนะซึ่งไอเหตุการณ์นี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยมันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้ถูกถ่ายกันแล้วเอามาแชร์กันในอินเทอร์เน็ตด้วยหากแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นภาพซึ่งรุนแรงมากนะแอดก็ว่าแอดไม่สามารถจะเอามาให้เพื่อนๆดูณที่นี้ได้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้จินตนาการของตนเองกันแล้วกัน ซึ่งจากการชนครั้งนี้แหละครับมันก็เลยได้ทำให้ชินจังหรือว่าผู้ที่ได้ไปทะเลาะกับไอ้หนุ่มลำโพงระเบิดเมื่อกี้ก็ถึงกับกระเด็นลอยไปกระทั่งวิญญาณหลุดร่างไปเข้าเฝ้าเจ้าแม่อามาเทระสุกันเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนทางด้านของชิโร่เนี่ยเขาก็ได้รับการบาดเจ็บอย่างหนักจนกระทั่งต้องใช้เวลารักษาอยู่โรงพยาบาลอย่างหลายชั่วยามเลย ซึ่งถามว่าแล้วไอ้บุคคลที่เขาได้ทำเรื่องแบบนี้คือไอ้คนที่ได้ขับรถมาพุ่งชนเนี่ยเขาเป็นใครกันล่ะครับเพื่อนๆก็น่าจะพอเดากันได้นะเขาก็คือไอ้หนุ่มลำโพงระเบิดเมื่อกี้นี่แหละที่มันได้เปิดเพลงหนวกหูจนกระทั่งมองแรงแล้วก็ไปมีเรื่องกันนะครับผมหรือก็คือไอ้หนุ่มในเรื่องของเราวันนี้ที่ตำรวจก็ได้มีค่าหัวตามจับเขาอยู่ถึง8ล้านเยนนะครับที่ก็คาดว่าหลังจากที่เขาได้โดนมองแรงแล้วก็มีเรื่องไปทะเลาะกันอะไรแบบนี้ไอ้หนุ่มผู้นี้นะครับก็ยังแบบแค้นฝังหุ่นนะคือไม่จบครับผมคือชินจังพอผงกหัวให้แล้วเดินแยกจากกันไปแล้วไอ้หนุ่มเขาก็ยังเครียดแค้นครับเขาก็เลยได้เดินกลับไปที่ลานจอดรถของเขาเนี่ยแหละเพื่อจะไปนำเอารถเข็นของเขา รถเข็นชนตายนี่ก็บ้าแล้วรถเก๋งของเขานะครับมาทำเรื่องราวอุบาทดังกล่าวนี่ครับซึ่งหลังจากที่เขาได้เปรี้ยงมอเตอร์ไซค์เข้าเสร็จนะครับก็เหมือนกับว่ารถของไอ้หนุ่มเนี่ยมันจะเสียหลักแล้วมันก็หักไปพุ่งชนกับเสาไฟที่มันอยู่ด้านข้างครับจนทำให้รถของเขาเนี่ยก็เหมือนจะเจ๊งไปอีกคันนะครับก็เลยทำให้ไอ้หนุ่มบ้าผู้นี้แหละก็รีบวิ่งลงจากรถโดยเท้าเปล่าเลยพร้อมกับทิ้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็กระเป๋าตังอะไรของเขานะครับเอาไว้หมดเลยครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยตำรวจนะครับก็คิดว่าไอ้หนุ่มเนี่ยเขาคงจะต้องวิ่งไปยังสถานีรถไฟแน่เลยเพื่อจะไปขึ้นรถไฟแล้วก็หนีคดีไปอีกเมืองใช่ไหมครับแต่ทว่าไม่ใช่ครับพอหลังจากที่ตำรวจได้ไปตามสืบดูยังกล้องวงจรปิดนะก็เหมือนกับว่าไอ้ทิศทางที่หมอนี่ได้วิ่งไปนะครับมันจะไม่ใช่สถานีรถไฟฮะหากแต่ว่ามันมุ่งหน้าไปนู่นไปยังท่าเรือที่มันได้อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณแบบ2กิโลนะครับซึ่งไอ้หนุ่มนี่เนี่ยมันวิ่งไปด้วยเท้าเปล่านะคือถ้าเราไปดูในกล้องวงจรปิดจะเห็นนะมันวิ่งแบบบ้าระห่ำมากเลยคือวิ่งตัดหน้าลงหน้ารถอะไรไปน้องๆหนูๆอย่าทำตามนะครับคือราวกับว่าเขาเนี่ยได้เสียสติไปแล้วหลังจากนี้เนี่ยพอเขาหายไปจากกล้องวงจรปิดปุ๊บเขาก็หายไปจากสารระบบแล้วก็ไม่ได้มีใครมาพบเห็นเขาอีกเลยครับผม จะมีถูกพบอีกทีก็เพียงแต่เสื้อผ้าของเขาในบางชิ้นนะครับที่ก็ได้ถูกถอดไว้ตรงข้างๆท่าน้ำนั่นน่ะซึ่งตอนแรกที่ตำรวจได้เห็นแบบนี้เนี่ยทั้งตำรวจแล้วก็สื่อนะครับก็คิดว่าไอ้ชายคนนี้เนี่ยคงจะเสียสติหรือไม่ก็อยากจะหนีความผิดโดยการชัตดาวน์ตัวเองลงไปแล้วเขาก็เลยได้วิ่งกระโดดลงไปในทะเลเลยนะครับผมคือถึงแม้ว่าครอบครัวของเขาในตอนแรกๆเนี่ยก็ยังคิดไปแบบนั้นเลยนะครับ หากแต่ว่าในเวลาต่อมานะครับมันก็มีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเลยที่ก็มาบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้หนุ่มรางวัลนำจับ8ล้านเยนหรือชื่อจริงว่า Yoichi Hatta นะครับเขาก็เป็นคนที่แบบมีนิสัยเหมือนกับจะหน้าด้านแล้วก็ไม่ค่อยจะรู้สึกสำนึกผิดชั่วดีอะไรที่เขาทำเลยละครับผมเพราะไอ้ก่อนหน้าที่เขาจะมีคดีขับรถชนแล้วหนีอันนี้นะไอ้หนุ่มผู้นี้นะครับก็ยังเคยไปก่อเรื่องอื้อฉาวมาแล้วด้วยก็คือว่ากันว่าก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็ได้ไปลากเอาผู้สาวคนหนึ่งนะครับที่เขาก็ได้ไปเจอมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละมากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ปู้ยี่ปู้ยำเธอในเคหสถานของเขานะครับผมซึ่งโทษที่ไอ้หนุ่มคนนี้ได้รับในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเป็นเพียงแค่การรอลงอาญาอยู่ด้วยนะซึ่งก็หมายความว่าภายในระยะเวลารอลงอาญานั้นนะครับไอ้หนุ่มผู้เนี้ยก็จะสามารถไปใช้ชีวิตอยู่อย่างธรรมดาเหมือนคนปกติได้เลยตราบใดก็ตามที่เขาไม่ได้ไปก่อคดีอะไรอย่างอื่นมานะครับที่ถ้าเขาก่อปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องติดคุกอย่างแน่นอนก็คือจะเอาโทษอันเนี้ยมาบวกกับโทษอันใหม่เข้าไปเป็นคดีติดคุกกันแบบยาวๆไปเลยนะครับและนั่นแหละมันไปทำอะไรล่ะมันก็ไปขับรถเปรี้ยงคนอื่นจนวิญญาณเขากระเด็นวิ่นว่อนกันไปนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าเขาโดนตำรวจจับได้เนี่ยไอ้หนุ่มผู้นี้นะครับจะต้องติดคุกชัวร์ที่ถึงแม้ว่าคุกญี่ปุ่นมันจะไม่ได้โหดสลัดเหมือนกับคุกบางขวางหรือคุกของอเมริกาใต้อะไรกันแบบนี้นะแต่แน่นอนครับมันก็คงไม่มีใครอยากจะติดคุกกันหรอกนะครับเขาก็เลยว่ากันว่าไอ้หนุ่มผู้นี้เนี่ยก็เลยจำเป็นต้องรีบหนีไปก่อนก่อนที่ตำรวจจะจับเขาได้ครับผมและนอกจากนั้นอีกหนึ่งเบาะแสที่บอกว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมันเป็นคนไร้ยางอายหรือว่าไม่รู้สึกผิดมากเลยนะครับก็คือจากคำบอกเล่าของเพื่อนร่วมคุกของเขานะครับก็คือเหมือนกับว่าในตอนที่ไอ้หนุ่มคนนี้มันได้โดนคดีอันแรกอยู่ใช่ไหมมันก็จะมีการนำเอาตัวเขาเนี่ยมากักไว้ในคุกก่อนเพื่อรอการพิจารณาคดีอะไรไปแบบนั้นนั่นแหละก็เลยทำให้เขานะครับได้ไปรู้จักกับเพื่อนในคุกมาบางส่วนซึ่งเพื่อนในคุกก็บอกว่าตอนแรกที่เห็นหน้าไอ้หนุ่มเนี่ยนะก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นหนุ่มติ๋มติ๋มแบบไม่น่าจะมีพิษภัยอะไรหรอกแต่หลังๆพออยู่ไปด้วยเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกมันมีอะไรแปลกๆมากขึ้นแล้วเริ่มตั้งแต่เมื่อใดก็ตามที่ในคุกมีเวลาให้พักนะไอ้หนุ่มคนนี้นะมันก็จะเดินไปยังกระจกอะทำตัวเป็นเหมือนนกหงส์หยกเลยไปส่องซ้ายส่องขวาแล้วก็จัดแต่งผมตัวเองไม่สนใจจะทำอะไรอย่างอื่นเลยนะและนอกจากนั้นเองพอทางคุกญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนก็จะมีการแจกเจลหรือว่าเครื่องประทินโฉมอะไรให้สักอย่างเนี่ยแหละซึ่งแอดก็เพิ่งรู้นะครับว่าในคุกญี่ปุ่นเขามีการแจกเครื่องให้ประทินโฉม พวกนักโทษอะไรแบบนี้ด้วย ก็นั่นแหละครับไอ้หนุ่มนี่เนี่ยก็ไปเสียเวลาเอาแต่เครื่องประทินโฉมนะครับมาแบบโบ๊ะโบ๊ะบะบะหน้าตัวเอง จนทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าไอ้หนุ่มเนี่ยมันน่าจะเป็นคนที่มีนิสัยแบบ narcissism คือแบบพวกหลงตัวเองอะไรประมาณนั้นน่ะ เพราะมันก็เคยมาสารภาพกับเพื่อนร่วมคุกด้วยนะครับว่ามันเนี่ยเคยไปทำการศัลยกรรมมา แล้วเขาก็มักจะใช้เวลาที่เขาอยู่ในคุกนะครับในการออกกำลังกายฟิตเนสตัวเองอะไรอยู่ตลอดเลย คือถึงแม้ว่าไอ้หมอนี่นะครับมันจะมีน้ำหนักเพียงแค่แบบ 58 กิโลกรัมเท่านั้นนะ แต่เขาก็ว่ากันว่ากล้ามมันเนี่ยนะครับแบบแน่นฟิตมากเลยคือบีบกล้ามดากทีนี่สามารถเปาะเปลือกวอลนัทออกได้เลยนะครับ แล้วไอ้วิธีการฝึกส่วนใหญ่ของไอ้หนุ่มนี่เนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันจะเป็นวิธีการฝึกทางด้านการเพิ่มความอึดนะครับ คืออันนี้จริงๆมันก็เป็นภาษาของนักกล้าม ซึ่งไอ้ก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะอธิบายยังไงถูก เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเขาก็ว่ากันว่าเวลาเล่นกล้ามเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คือ 1 เล่นกล้ามแบบให้มันดูใหญ่ดูโตเวอร์วังเลยนะครับผม หรือ 2 ก็คือพวกที่จะเน้นแบบเพิ่มแรงตนเองให้แบบต่อยได้หนักๆอะไรแบบเนี้ยกับ3นะครับคือพวกที่เล่นกล้ามแบบฝึกความถึกให้ทนอ่ะคือกล้ามอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอาจจะไม่ได้มีแรงอะไรเยอะนะแต่เขาเนี่ยสามารถทำอะไรที่แบบหนักๆได้อย่างนานๆแบบวิ่งมาราธอนอะไรแบบเนี้ยไม่เหนื่อย ก็ว่ากันว่านั่นแหละไอ้หนุ่ม 8 ล้านผู้นี้เนี่ยเขาก็มักจะฝึกร่างกายของตนเองให้ได้มีความถึกถันประมาณนั้นนะครับ คือแบบว่ากันว่าไอ้หนุ่ม 8 ล้านผู้นี้เนี่ยแกจะสามารถปั่นจักรยานให้ได้แบบ 10 ชั่วโมงโดยที่ไม่หยุดยั้งเลยแกก็เคยมีนะครับ นอกจากนั้นเองเขาก็ยังสนใจในการเล่นกีฬาสมบุกสมบันแบบเดินป่าแคมปิ้งอะไรอีกด้วย ที่ถามว่าแล้วไอ้เรื่องเหล่านี้มันเกี่ยวกับคดียังไงทำไมแอดต้องเอามาแจกแจงให้รู้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเกี่ยวนะครับ เพราะด้วยความที่ไอ้หนุ่มพวกนี้มันมีความถึกมันสามารถวิ่งได้ไกลและมันชอบเดินป่าได้แบบนี้ใช่ไหมผู้คนเนี่ยก็เลยไม่คิดนะครับว่าเขาเนี่ยจะตัดสินใจในการกระโดดตนเองลงไปในน้ำเพื่อกดปุ่มชัตดาวน์ตนเองครับ หากแต่ว่าเขาได้ทิ้งเสื้อผ้าตนเองเอาไว้อยู่ยังริมน้ำเพื่อจะหลอกคนว่าเขาเนี่ยแบบไม่อยู่แล้วแต่จริงๆแล้วนะครับเขาก็แอบได้เดินสองเท้าเต้าเปล่านี่แหละเพื่อเข้าไปหลบหลีกอะไรอยู่ในป่ากันก่อนนะครับ เพราะพอหลังจากที่คดีนี้มันได้ดังขึ้นมาใช่ไหมมันก็มีเพื่อนเก่าๆของไอ้หนุ่มเนี่ยแหละเอาวิดีโอที่เหมือนกับเขาจะเคยถ่ายกับไอ้หนุ่มเนี่ยเล่นๆนะครับมาเปิดให้สื่อดูแต่ทว่าในวิดีโอเนี่ยมันมีคำพูดอะไรที่แบบ ได้แสดงให้เห็นถึงความ dark ของจิตใจไอ้หนุ่มนี่เลยแหละครับผมก็คือเหมือนกับในวิดีโอเนี่ยมันจะเป็นการสัมภาษณ์เล่นๆระหว่างเพื่อนฝูงนะครับว่าแบบเฮ้ยเอ็งโตไปแล้วเนี่ยเอ็งคิดว่าเอ็งมีความฝันจะอะไรเอ็งจะทำอะไรบ้างเหรอไอ้หนุ่มก็ตอบแบบว่าโอ้ไม่มีหรอกก็วันๆก็ใช้ชีวิตไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวพอแก่นั้นมันก็จะมีสวัสดิการรัฐบาลมาดูแลอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าหากเงินจากรัฐบาลมาดูแลฉันแล้วฉันรู้สึกไม่พอนะฉันก็ออกไปปล้นยังไงล่ะคือจะไปปล้นของธรรมดาหรือว่าปล้นมือถือสมาร์ทโฟนอะไรเนี่ยฉันก็ไม่เกี่ยงนะตราบแต่ที่ฉันเนี่ยไม่ได้โดนตำรวจจับแล้วมันก็หัวเราะแบบฮือฮาฮือฮาฮือฮาขึ้นมานะครับแสดงให้เห็นถึงความคิดป่วงๆแล้วก็เซลล์สมองที่มันมีอยู่อย่างมากเลยนะครับผมซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะว่าพอวิดีโอเหล่านี้มันได้ออกไปเนี่ย คนญี่ปุ่นซึ่งเขาเป็นชาติที่มีความซีเรียสมากกับเรื่องมารยาทแล้วก็จริยธรรมอะไรต่อผู้อื่นนะครับเขาก็จะแบบเป็นเดือดเป็นร้อนกันมากเลยแล้วถามว่าอ้าวโอเคละแล้วมันเป็นคนเลวแบบนั้นมันเป็นคนที่ขับรถชนแล้วหนีแล้วว่าทำไมค่าตัวของไอ้หมอนี่มันได้สูงไปถึง8ล้านเยนหรือว่า1,300,000 บาทไทยได้ซะขนาดนั้นล่ะ ก็ต้องบอกว่าเพราะว่าโทษของไอ้หมอนี่นะครับมันไม่ใช่โทษของการฆาตกรรมเหมือนไอ้2รายแรกที่แอดได้บอกมาไงแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่โทษของการชนแล้วหนีนะครับผมซึ่งไอ้โทษของการชนแล้วหนีในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันจะมีอายุความเพียงแค่7 ปีเท่านั้นนะครับที่ก็หมายความว่านับจากปี 2022 ไป7 ปีเนี่ยถ้าหากไอ้หนุ่มนี่มันสามารถหลบหัวมันได้ครบนะครับมันก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเหมือนกับคนปกติโดยที่ตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถไปจับอะไรเขามาอีกได้เลยนะครับผมซึ่งมันก็เลยทำให้คนญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยได้เดือดร้อนกันเป็นการใหญ่เลยว่าเราจะมีคนแบบนี้มาอยู่ในสังคมเราได้ยังไงก็เลยพยายามตั้งแคมเปญที่จะจับไอ้นี่มาให้ได้นะครับหรือมีแม้กระทั่งแคมเปญที่จะเปลี่ยนให้โทษของไอ้นายคนเนี้ยได้เปลี่ยนจากโทษการชนแล้วขับไปเป็นโทษของการฆาตกรรมเลยนะครับเนื่องจากเมื่อช่วงที่ผ่านมานี้เองนะครับญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนกฎหมายแล้วนะครับว่าให้โทษของการฆาตกรรมเนี่ยมันไม่มีอายุความครับจากที่แต่ก่อนเนี่ยญี่ปุ่นก็นับว่าเป็นประเทศที่แบบมีอายุความคดีในการฆาตกรรมแบบสั้นมากนะครับคือถ้าหากใครเป็นฆาตกรแบบไปกดปุ่มชัตดาวน์ใครใช่ไหมแล้วก็หลบหลีกตนเองให้ได้อยู่เกินอายุความเนี่ยตำรวจก็ไม่สามารถไปจับเขามาลงทัณฑ์ได้แล้วนะครับขอให้ในเวลาต่อมาตำรวจจะไปเจอเขาอยู่ภายหลังที่ไหนก็ตามหากแต่ว่าพอหลังจากที่มันได้มีคดีอื้อฉาวอันหนึ่งขึ้นมาเนี่ยญี่ปุ่นก็เลยได้ปรับเปลี่ยนอายุความของคดีฆาตกรรมนะครับให้มันเป็นแบบไม่มี limit เลยที่ก็หมายความว่าถึงแม้คุณจะหลบหลีกหนีไปได้แบบ 40-60 ปีอะไรแต่ถ้าวันหนึ่งตำรวจไปเจอตัวฆาตกรมาได้นะตำรวจก็ยังสามารถจับเขามาลงทัณฑ์ได้เช่นเคยนะครับซึ่งนั่นแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุให้ญี่ปุ่นนะครับเขาพยายามจะเปลี่ยนโทษให้หมอนี่เนี่ยเปลี่ยนจากการขับแล้วชนมาเป็นการฆ่าคนโดยเจตนานะครับเพราะอันนี้แอดลืมเล่าประเด็นหลักๆข้อหนึ่งไปก็คือเหมือนกับว่าไอตอนที่ไอหนุ่มผู้เนี้ยเขาได้เข้าไปอยู่คุกตอนรอบแรกกับพวกเพื่อนคุกอะไรใช่ไหมเขาก็ได้ไปพูดเรื่องราวอันนึงกับเพื่อนร่วมคุกเขาซึ่งแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขามีเจตนาในการทำเรื่องแบบนี้ก็คือเขาไปบอกกับเพื่อนว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นประเทศที่แบบสบายๆเพราะถ้าหากเองอยากจะกดปุ่มชัตดาวน์ใครสักคนใช่ไหมเองก็แค่ไปเอารถน่ะ พุ่งเข้าไปให้วิญญาณเขาได้กระเด็นเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็หลบอายุความให้มันได้สัก 7-8 ปีเนี่ยเองก็รอดแล้วซึ่งตอนที่ไอ้หนุ่มค่าหัว8ล้านคนนี้มันได้พูดนะครับมันก็เป็นการพูดก่อนที่เขาเนี่ยจะไปก่อคดีชัตดาวน์อันนี้ด้วยนะแล้วพอหลังจากที่เขาได้ออกจากคุกเนี่ยเขาก็มาก่อคดีนี้จริงๆครับแสดงให้เห็นแล้วว่ามันมีเจตนาหรือว่ามันมีความคิดอะไรแบบนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ดังนั้นเองนั่นแหละครับถ้าหากเพื่อนๆเผลอไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปเจอกับนายหมอนี่ขึ้นมาเนี่ยก็อย่าลืมเอาเรื่องไปบอกตำรวจนะเผลอๆเราอาจจะได้รับเงินรางวัลกว่า 1,800,000 บาทรอเราอยู่นะครับผมหรือถ้าหากเพื่อนๆสนใจว่าคดีอะไรกันเนาะที่มันได้โหดร้ายจนกระทั่งทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยต้องเปลี่ยนอายุความจากคดีฆาตกรรมที่มันแบบน้อยๆเนี่ยให้กลายเป็นอายุความที่ไม่มี limit เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่คดีบ้านมรณะซึ่งแอดแปะไว้ให้ในด้านล่างได้เลยเด้อหรือถ้าใครมี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย